สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุณลุงเขียนผนังลายมือสวยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่สวยมากๆทำเอาโลกออนไลน์ฮือฮาผู้ใช้ TikTok ได้โพสต์ภาพคุณลุงเร่ร่อนคนหนึ่งได้เขียนตัวอักษรใส่บนกำแพงแถวถนนรัตนาธิเบศร์ซอย 14 ลายมือสวยมากๆโดยระบุว่าขับรถผ่านมาเจอพอดีลายมือคุณลุงคือสวยมากแต่ว่าหมายถึงอะไร #รัตนาธิเบศร์ซอย 14 ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปิกขอบคุณครับ